สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับป้าเอียดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าเอียดก็มาทำหน้าที่แทนปีนายหัวยาเหมือนเดิม ถ้าว่าอยากชมคลิปกูก้องนายหัวยากับป้าเอียดก็ต้อง วันเสาร์อีกทีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ป้าเอียดก็ต้องทำคนเดียวอาทิตย์ตึงศุกร์ เพราะ ปีนายหัวยุ่งงาน ป้าเอียดต้องมาช่วยทำหน้าที่แทนค่ะวันนี้ มีน้องๆ FC เขา บอกมาว่าเขาจะดู ความแตกต่างของ บอนสี ลูกไม้ป่าก้านดำ กับ เจ้ากรุงเดนมาร์กว่าความแตกต่างจะเป็นอย่างไรป้าเอียดก็เลยพามาชม วันนี้นะตามไปดูเลยค่ะทุกคน ก็หลังจาก ที่น้องๆ FC ข้อมาว่าอยากจะชม ลูกไม้ ก้านดำ กับเจ้ากรุงเดนมาร์กว่าความแตกต่างของเขา จะเป็นอย่างไรวันนี้ป้าเอียดขอพามาให้ชมนะคะ ก็ลูกไม้คือตัวนี้จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำ เนี่ย ใบของเขาจะเป็นแบบนี้การ จะ กระดูกจะเป็นสีแดงกระดูกอ่ะจะเป็นสีแดง แดงเข้มมากเลยแล้วก็จะมีสีเขียว ก็มีสีขาวปนมานิดๆดูได้จัดเลย กระดูกจะแดง แล้วก็ การของเขาจะเป็นสีดำ นี่คือลูกไม้ก้านดำนะคะ การของเขาจะเป็นสีดำ การเจริญเติบโตก็ เขาเลี้ยงง่าย แต่ก็หายมาก ไปได้มาจากในสวนนะคะ ลูกไม้ก้านดำนี้ ก็จะไอซี่ของเขาสดมากเลย สีสวย ดูไม่ยากนะคะก็ความแตกต่าง ระหว่างลูกไม้ก้านดำ ลูกไม้ก้านดำนี่ลายเส้นของเขาจะมากเลยนะคะจะดูจัดมากเลยสีแดง ลายเส้นมาก แล้วก็อันนี้ เจ้ากรุงเดนมาร์ก เนี่ยกระดูกสีแดง แต่ลายเส้น มีนิดเดียว ไม่เหมือนกับ ลูกไม้ก้านดำ แล้ว เจ้ากรุงเดนมาร์กของเขาจะมี ลายสีชมพู มีสีเขียวแล้วก็ ปนชมพูมาด้วย เนี่ย ดูไม่ยากนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้ ลำต้นของเขาจะเป็นสีชมพู นะ ดูง่ายมากเลยค่ะระหว่างเจ้ากรุงเดนมาร์กกับ ลูกไม้ก้านดำ เนี่ยความแตกต่างของเขาวันนี้ลูกไม้ อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก ใบก็จะสวยเลี้ยงง่ายเหมือนกันไปเอ็ดก็ได้มาจากในสวนเหมือนกันตอนนี้ เนี่ย อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก ใบจะเกี้ยวแล้วก็มีลายชมพู ตัวนี้ลูกไม้ก้านดำ ใบเกี้ยวแต่จะมีสีเก้า มีสีเก้ารวมมาแล้วก็ กระดูกแสดงจัด ดูหาย การจะเป็นสีดำ นะคะเนี่ยวันนี้ไปเย็ดเข้าป่ามาชม เนี่ย วันนี้ไปเย็ดเข้าป่ามาชมแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเอียดกับนายหัวยาได้ทำคลิป ต่อไปด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ จะได้ ชมคลิปต่อไปเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ป้าเอียดก็ผิดพลาดไปบ้างก็ว่าไปนะคะเพราะว่ามือไม่ป้าเอียดเพิ่งเรียนรู้ไม่ได้ เก่งเหมือนปีไหนวัวแล้วก็วันนี้ก็ป้าเอียดก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ